ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาชมเส้นทางให้เก่าเด้อพี่น้อง เนี่ยเห็ดป่านะ
อืม ถึงช่วงว่าเห็ดป่าก็สิหลายอยู่แล้ว
เอ่อ
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วเห็ดป่า
ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งสามพี่น้อง
มีแต่ห่านป่า <laughs> ห่านเปล่า
สอง สองหนึ่งสาม
มีแต่ห่านเปล่า
ช่วงอำเภอสมเด็จนะครับอำเภอสมเด็จไปอำเภอภูพาน นะครับข้ามเขานะครับข้ามเขาภูพานไปสกลนคร นะครับชีวิตคือการเดินทางนะครับการเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ สมเด็จสกลนครก็ประมาณเก้าสิบกว่ากิโลพี่น้อง เก้าสิบกว่าสมเด็จอำเภอภูพานก็ประมาณห้าสิบกว่า นะครับประมาณห้าสิบกว่าโล เส้นทางเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางขึ้นเขาลงเขาง้อสลับซับซ้อนนะครับ
รถคือหลายแท้
ง้อขึ้นเขาลงเขาเชี่ยวคดรถเลี้ยวนะครับ เส้นทางในภาคอีสานเหนือเนี่ย อีสานเหนือเนาะบ่เกี่ยวกับจังหวัดเลยนะครับ
อ๋อ รถคือหลายแท้
บ่เกี่ยวกับจังหวัดเลยมีเส้นทางนี่แหละนะครับข้ามเขาภูพานเนี่ยเป็นเส้นทางที่คดโค้งคดงอแต่บ่สูงชันนะครับ บ่สูงชัน ขึ้นเรื่อยๆนะครับขึ้นเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเป็นทางที่บ่บ่บ่สูงชันแต่คดโค้ง นะครับคดโค้งสวยงาม นะครับ เทือกเขาภูพานกะมองนี้กะ ก็สมบูรณ์แล้วเป็นภูเขาที่ว่าสูงชันนะครับเป็นภูเขาหลังเตา ครับหลังเตา ขึ้นไปแล้วกับมีบ้านมีเฮียน คนเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮียนเป็นอำเภอพุ่นล่ะพี่น้องอำเภอภูพานน่ะ คิดเบิ่งดูอำเภอภูพานอำเภอ อิหยังอีกกุดบากเด้ก็อยู่เทิงภูพานเนี่ย เขื่อนอิหยังล่ะ เขื่อนหยังวะลืมชื่อ
น้ำอุ่น
บ่แม่นเขื่อนอูอยู่ข้างล่างพุ่น เขื่อนหนึ่งที่ผลิตกระแสไฟฟ้าน่ะ ก็อยู่เทิงเทือกเขาภูพานพี่น้อง เนี่ยคดโค้งนะครับช่วงนี้ยังบ่ทันได้คดโค้งหลายต้องเลยผาเสวยไปจักหน่อยพี่น้อง เลยผาเสวยไป สิเริ่มคดโค้ง นะครับเริ่มคด โค้งแห้ง แต่บ่สูงชันนะครับ บ่สูงชัน บางหม่องก็สามเลนบางหม่องก็สองเลนบางหม่องมีไหลทางบางหม่องบ่มีไหลทางนะครับ คอยไต่ระดับขึ้นไปเรื่อย เห็นรถหลายๆบ่เป็นหยังเนี่ยเห็นรถหลายๆ มีรถบรรทุกแล่นนำหน้าคันเดียวเท่านั้นล่ะนะครับ ถ้าแซงกันบ่ได้ก็คือยาวเลย ซุ่มแล่นมาแล้วเร็วก็มาต่อดากต่อดากต่อดากกันเป็นสิบ ยี่สิบคันนะครับ ที่เป็นจั่งซั้น พอแต่ฮอดหม้องแซงได้ปุ่มก็หลุดไป ปล่อยรถบรรทุกถิ่ม ก็เริ่มขึ้นไปเรื่อยๆไต่ความสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเส้นทางเส้นนี้สิเป็นเส้นทางที่บ่บ่สูงชันนะครับ การขึ้นขับรถขึ้นเขา
โน่รถหลายอยู่เดะ
ลงเขาเอาก็ใส่เกียร์ต่ำนะครับใส่เกียร์ต่ำก็ยังบอกแล้วว่าถ้ามีรถบรรทุกแล่นนำหน้ามันสิเป็นจั่งซี้
โอ้รถบรรทุกหลายอะเนาะ
เห็นบ่ ทุกแล่นนำหน้ามันสิเป็นแบบนี้มันสิมีรถแล่นต่อก้นกันยาวเหยียดเลยล่ะจนกว่าสิมีสามเลนบ่ได้มีสามเลนก็แซงกันหลุดไปได้นะครับก็ใส่เกียร์ต่ำนะครับใส่เกียร์ต่ำมันสิบ่ได้หนักรถนะครับบ่ได้เปลืองน้ำมันหลายตอนขึ้นนะครับตอนลงเราใส่เกียร์ต่ำเพื่อหยังเพื่อสิบ่ได้เบรกนะครับบ่จำเป็นจะไปเบรกนะครับเบรกเราจงไว้ถ้าเบรกฉุกเฉินนะครับจงไว้ถ้าเบรกฉุกเฉินหลักการขับรถขึ้นเขาลงเขาก็มีเท่านี้นะครับถ้าเราเบรกดูๆผ้าเบรกเรามันก็สิร้อนนะครับร้อนก็เฮ็ดให้เกิดการสึกหรอเผลอๆไหม้นะครับพอเซามันก็ไหม้ไหม้ปุ๊บก็เฮ็ดให้มันเบรกบ่อยู่นะครับอยู่อันตรายนะครับจงไว้แต่เบรกช่วงฉุกเฉินก็แล้วกันนะครับขึ้นเกียร์ต่ำลงเกียร์ต่ำตามป้ายบอกเลยพี่น้องป้ายมันบอกว่าใส่เกียร์ต่ำเกียร์นั่นเกียร์นี่ก็ใส่นำเขาไปโลดนะครับมีความปลอดภัย
หาของป่า ย่างหอยตุ่น คือบ่เอายามไปนำ น้ำนี่เต็ม
ก็ถือเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่มีรถคนใช้หลายพี่น้องใช้หลายนะทั้งๆที่มีทางอื่นให้เลือกหลายคือกันแต่เส้นนี้ก็คนใช้หลายการที่จะไปจังหวัดสกลนครเราอยู่กาฬสินธุ์ไปเส้นใดได้เนี่ยไปได้หลายเส้นพี่น้องแต่เส้นที่สะดวกสบายเส้นที่บ่ได้ไปอ่า
เขา
หลีกนั่นไกลก็คือเส้นเขาภูพานไปนี่แหละพี่น้องเนี่ยป้ายเขาจะบอกใช้เกียร์ต่ำมันกำลังขึ้นเขาหม่องผาเสวย
ว้า ว
เนี่ยผาเสวย
ไดโนเสาร์ใหญ่เลยนะเนี่ย
นะครับ ตำนานผาเสวยกับพระเจ้าแผ่นดินพุ่นล่ะเพิ่นเสด็จมาแต่จังหวัดนครพนมนะครับเพิ่นมานั่งกินข้าวอยู่ผานี่นะครับเพิ่นสิไปจังหวัดกาฬสินธุ์ <coughs> มานั่งกินข้าวง่ายอยู่นี่ออกมาแต่สกลโอ้มาแต่ไอ้นครพนมนอนอยู่นครพนมแล้วเพิ่นสิไปจังหวัดกาฬสินธุ์สิไปเบิ่งเขื่อนเฮ็ดเขื่อนนั่นล่ะเบิ่งหม้องสร้างเขื่อนอยู่กาฬสินธุ์เนาะเพิ่นเลยมาแวะกินข้าวอยู่นี่เนี่ยล่ะเพิ่นเลยเอิ้นผาเสวยนะครับก็มีจุดชมวิวนะครับผาเสวยก็ได้จุดชมวิว ทางเส้นนี้ถ้ารถดีๆนะครับรถสภาพดีๆยางดี ช่วงล่างดี นะครับเขาโค้งดีๆนะครับ ขับสนุกนะครับทางเส้นนี้ เพราะมันบ่สูงชัน ส่วนว่ามันจะคอยไต่ระดับแล้วก็โค้ง เขาก็ไล่ไปตามโค้งเลยนะครับบ่ต้องเบรกนะครับดึงเขาโค้งเหยียบ คันเร่งดึงเขาโค้งเหยียบส่งเหยียบส่งนะครับเขาโค้ง ขับดีนะครับถ้ารถดีเนี่ยรถมีความพร้อม
ก็ได้ล่ะ <laughs>
ถ้ารถช่วงล่างบ่ดีบ่ดีเนี่ย
นี่ค่ะ
ขับจะยากเล็กน้อย
มาเที่ยวใดเราพ้อลิงอยู่เที่ยวใดวะ
พอลิงเหยียบสุดเที่ยวแล้วมาเส้นนี้
วันนี้มีบ่วะ
ถ้าเป็นรถเก๋งพวกแคมรี่นะครับ แคมรี่นี่ขับนี่ว้าย พี่น้องเอ้ย เขาโค้งชืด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 แต่ว่าฟังเสียง กล้องเสียงของไหลเหาะกันอยู่ทั้งหลัง มันจะขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับถือว่าเป็นเส้นทางที่เพิ่น เฮ็ดดีที่สุดนะครับเส้นนี้
นี่รถโดยสารผ่านนี่บ่ พวกรถบัสมามาบ่
มี มา มาเบิด คันเฮาอยู่ อำเภอ สมเด็จ สมเด็จนะครับก็ต้องข้ามเขาหม้องนี้ล่ะข้ามเขาภูพานหม้องนี้ แต่ถ้าเฮาอยู่นาคู นาคูก็ไปได้สองหม่องเด้พี่น้องข้ามไปทางพุ่น คันเขาเจ้าอยู่แถวนาคูแถวเขาวงแถวกุชินารายณ์เนี่ยเขาเจ้าสิบ่มาเส้นนี้เด้พี่น้อง เส้นนี้มันไกลเส้นนี้มันได้เขาขึ้นเขา สูงแล้วก็แล่น นำเขาไปไกลมันไกล นะแต่อยู่นาคูเขาสิไปเส้นอ่าเตางอย นะครับเตางอย เตางอยนี่แทบบ่ได้ขึ้นเขาพี่น้องขึ้นไปนิดเดียวแล้วก็แล่นนำ ซองเขาไป ลงเตางอยเลยนะครับแทบสิบ่มีความรู้สึกว่าได้ขึ้นเขานะครับใกล้ เส้นนั้นใกล้นะครับ ทางดี นะครับถ้าอยู่นาคู คือก็อยากมาทางภูพานก็ได้มาทางภูพานก็ แล่นขึ้นมาเส้นสร้างค้อนะครับตำบลสร้างค้อก็มาสอดภูพานคือกัน เส้นนี้ก็ได้ อยู่เขาวงเขาวงก็ไปเส้นดงหลวงนะครับดงหลวงไปสอดออกเตางอยแต่บ่ได้ไปดงหลวงเลย ฮอดสามแยกสามแยกก็เลี้ยวขวาก็ไปดงหลวงถ้าแล่นตรงไปก็เป็นลงเตางอยนะครับ ไปได้หลายเส้น นะครับ สกล ถ้าเขาอยู่แถวสามชัยอยู่แถว อ่าช่องสามหมอ ก็ ขี่ไปไปเรื่อยๆนะครับไปวาริชไปออกไอ้ พังโคนนะครับออกพังโคน ครับครับไปสกลนครไปได้หลายหลายทางเนาะครับอยู่แถวนี้ แต่เส้นทางที่คนนิยมหลายที่สุดคือเส้นนี้
นี่คือรถอะไรอ่ะ
สองหนึ่งสาม
มอไซค์
ว่าถนนดีบางช่วงก็เป็นสามเลนบางช่วงก็เป็นสี่เลนนะครับ เขาลงเขาก็เฮ็ดได้ดีอยู่ เดี๋ยวมีความปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับ ไปเทียบกับทางภาคเหนือนี่ คนละเรื่อง ครับคนละเรื่องนี่เห็นบ่เนี่ยก็เป็นสามเลนนี่เส้น สามเลน
อืมนี่
เนี่ย
ตัดต้นไม้ไป
ซ่อมรถ
อืมแม่น
ครับ
ค่ะ
อืม
ซ่อมแล้วแล้วเก็บฟุตไม้นี่
อืม เนี่ยเป็นสามเลนเนี่ย ถือว่าโอเคนะขึ้นขึ้นสามคันซ้าก็สิแล่นชิดซ้าย คันเร็วก็สิแซงขึ้นไป
แถวนี้บ่น้อลิง
ข้างหน้าเราอีกต้นไม้ใหญ่ตัว มาตั้งไกลของก็เขตสกลนครเด้อพี่น้องเนี่ย ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับ
เนี่ยสามเลน ถนนดีนะครับช่วงนี้ ซุมื้อนี้ดีหลายถนน เนี่ยลิงเห็นบ่
เออ
ห้ามให้อาหารลิง